วัสดีครับลุงอุบลคนอีสานร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้อง ไปครับเฮ้า ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบสองทุ่มครับผมไปหารอยยามเบ็ดกบนำกันครับ เดี๋ยวจะขึ้นมาหากินข้าวกินน้ำเนาะพี่น้องเนาะ เหมือนเดิมครับพี่น้อง ลุ้นนำกันรอบกลางคืนกับรอบเสาร์ครับผม ปีนี้แปดสองหนเนาะพี่น้องเนาะ น้ำอาจสีดีลาครับ แต่ต้นปีนี้แรงครับผมเมืองที่พี่น้องขนาดซ้ำนี่ ทางน้ำเที่ยวได้ครับนี่ ทางน้ำเที่ยวทางทงทางนาครับนี่ ยังแห้งปานนี่พี่น้องเบิ่งที่แล้วครับนี่ ควายเกลือนขาวแล้วครับคุณครับ ไปครับพี่น้อง ยามเบ็ดกบน้ำกันครับผม หลุนๆน้ำกันครับมาแล้วครับพี่น้อง หลังจากใส่ผู้เดียวทุลักทุเลครับ ใส่ฝ่าๆได้พี่น้องนี่ อ่าครับพี่น้องแต้มแรกครับผม กบสิ่งเขาคือเก่าครับนี่ครับ เตรียมใหม่คัดของครับผม นี่ครับพี่น้อง ของคืนนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาครับพี่น้องขอปลดกันครับผมงามเลยครับนี่ครับนี่ครับผม ครับแต้มครับพี่น้องงามๆเลยครับ
แต้มแรก
นี่ครับใส่น้ำคัตนาน้ำถ่วมด้วยพี่น้องเด้อ นี่ครับผมแต้มสองเห่า ในคืนนี้นะครับสองแต้มแรกทานครับผม โอเคครับพี่น้องขอปลดกันครับผม แต้มสองมาแล้ว เอ้ยจำมั่มเลยพี่น้องมึงที่ละครับ น้องเห็นยังบ่ครับ นี่ครับเหยื่อกับปูเฮาครับ นี่ครับผมอย่าเด่นหลายครับผมค่อยๆเอาขึ้นครับ แม่แกงครับผมนี่ครับ นี่พี่น้องเห็นยังบ่ครับนี่ครับ เหยื่ออีปูเฮาครับบักใหญ่ครับผม สูสีแขนครับผมนี่ครับ <laughs> ยามเบ็ดครบมาพี่น้องขอปลดกันครับดินเพิ่มๆทาได้ครับผมนี่ครับ โอเคครับพี่น้องนี่ครับบักใหญ่ครับผมขอปลดกันครับหมันหหลังจากใส่เหยื่อปูทิมไว้แล้วครับนี่ครับเหยื่อเฮา
ครับพี่น้องครับ
จะมีใส่เดือนกับปูน้ำแล้วครับพี่น้องเพราะว่าผมใส่เบ็ดปูยังไว้น้ำครับ ไปครับ สามแต้มมาเดี๋ยวร่วมกับปลาคอตัวหนึ่งครับ แกงครับแกงครับแบบนี้เขาสูงท่วมหัวพี่น้องครับนี่ นี่ครับระดับหัวครับนี่ <laughs> อ่าไปครับพี่น้อง ลุ้นเบ็ดกบน้ำกันต่อครับเหยื่อปูนี่บ่ต้องกูเด้อพี่น้องใส่ทิมไปได้ครับส่วงเขาซุ่มครับผม ไปครับมันมานครับ มานครับ ครับบ่ถือครับพี่น้อง ไปครับ บุญน้ำกันต่อไปครับผม เดี๋ยวมื้อหน้าจะลงมาจัดระเบียบเบ็ดใหม่ครับเขามันสูงนะครับ ไปครับพยายามเบ็ดกบได้สามสี่หลังครับ อู้พี่น้องดูดครับ ดูดครับ เหลือครับ หาบ่เป็นหยังครับพี่น้อง ยังเหลือครับ มีใดมีบ่เนาะพี่น้องยังเหลือครับผม ไปครับพี่น้อง พี่น้อง สามแต้มครับกบสองปลาหนึ่งครับ อึดอยู่ได้พี่น้องมันบ่บ่อึดได้ครับ กบเฮาปีนี้ มันแรงนะพี่น้อง ครับยังเหลือครับผม ไปครับ ลุ้นนำกันต่อไปครับผม คนหากินก็หลายแน่อยู่ครับใส่ห่างๆกันเอา ไปครับ อืมดูดครับพี่น้อง ขอใส่เหยื่อก่อนครับพี่น้อง ขั้นจริงๆครับนี่บ่พลาดครับพี่น้อง แต้มสามมาเลยครับ โอ้งามอยู่ครับงามอยู่ งามอยู่ครับ แต้มสามครับผมโอเคครับพี่น้อง นอนกอดรักทาได้ครับ ขอปลดก่อนนะครับพี่น้อง ปลดเดี๋ยวแล้วก็ใส่ไว้ใหม่ครับใส่เดือนใส่เป็นโตเด้อพี่น้องเด้อ ใส่เป็นโตครับ ไปครับ ใส่มือละสองสามแต้มพอได้มีกบติดหมอติดไหครับพี่น้อง โอ้พี่น้องดุด ดุดครับพี่น้อง เดี๋ยวเข้ามาใส่เงี้ยครับเบิ้งหนีก่อนครับสองสามหลังครับผม บ่ได้หลังครับ ใส่มาส่งนี่ยังเหลือครับ เหลือครับ เหลือครับ โอ้ยกบเบิดโอ้ยดูดพี่น้อง ครับกำมาใส่เหยื่อครับ กำมาใส่เหยื่อ โอ้ยดูดมาเลยครับพี่น้อง ดูดครับดูดเอาใส่เหยื่อก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวเป็นอยู่ห้าหลังนะครับสามสิบหลังสามสิบขั้น ได้มาสามแต้มปลาตัวหนึ่ง ไปครับ ดุนน้ำกันครับผม ผมก็สิถ่ายให้เบิ่งบางส่วนบางตอนนะพี่น้องเนาะ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเบิดครับ นี่ครับ ใส่ลงมาหน้าดุมหมดนี่สิมีบ่ โอ้ยังเหลือครับพี่น้อง เหลือครับ เหลือเบิดเลยครับ อืม เหลือครับพี่น้อง กบเสียวส่งเสาพุ่นบ่ครับ เหลือครับเหลือ กบสามตัวปลาตัวหนึ่ง ก็เหลือครับพี่น้อง บ่มีกบเลยบ่ เหลือครับพี่น้อง นะครับพี่น้องมึงทาดุนมึงน้ำกันตอนเสาร์ครับผม ดุนมึงกันสองเสาร์นะครับโอ้ปลาพี่น้อง นะครับผมดุนน้ำกันตอนเสาร์ครับ
ครับพี่น้อง รุ่งอุบลคนอีสานร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ รอบเสาครับผมรอบเสา ยามเบ็ดปลาเบ็ดกบลงกันครับ ไปครับพี่น้อง ไปลุ้นนำกันสิหมานบ่หมานครับผม ทายให้พี่น้องเบิ่งบางช่วงบางตอนเนาะครับ เห็นครับ นกพากันบินออกจากห้างนะครับ ไปครับพี่น้อง ลุ้นๆนำกันครับสิมีแต้มบ่ครับนะครับพี่น้องทั้งหนา เดี๋ยวผมเอากระปูลงกันครับ ปูขึ้นกเข่า ครับ ปู หลังนี้ครับพี่น้อง ตัวหน่อยตัวใหญ่เท่านั้นนะครับ ปลาครับปลา เมื่อวานนี่รุดตัวหน้าตัวตาที่พี่น้อง โอ้ย รุดบ่พี่น้อง รุดหรือจังไหนครับ โอ้ยพี่น้องรุด ว้าย ปลาคอใหญ่แท้ๆครับเอาบ่เป็นหยังครับพี่น้อง น้องหมันนะครับ นี่ครับ ปลาคอครับพี่น้อง นี่ครับ หมันนะครับ บ่ได้ให้พี่น้องเบิ่งครับ เป็ดจนมาหักครับพี่น้อง <laughs> โอ้ยพี่น้อง บังหันตี้ครับบินเทิมๆอยู่พี่น้องดูดเอาครับพี่น้อง ตัวใดมันไหนเขาจึงเอาครับผมปลดก่อนครับ
ลุ้นนำกันครับ เอา หมานเด้อพี่น้องแต้มแรกครับ อ่าแต้มแรกแต้มแรก แต้มแรกครับผมพี่น้องกบ ได้ปลาละแต้มหนึ่งรุดตัวหนึ่งปลาก็ได้ ยังบ่ถือ อ่าครับพี่น้องขอเก็บก่อนครับผมดูดน้ำสองมาเลยครับพี่น้อง
แต้มกันครับ
นี่ครับพี่น้องเบ็ดลักเข้า ยามถือเพิ่นก็สิเต้นบ่แห้งประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่ ข้อดีของเบ็ดลักครับผมนี่ครับ นี่ครับพี่น้องนำเอาไปใส่ได้ครับผมคันเป็นเบ็ดคันนี่เต้นแห้งแล้วเปอร์เซ็นต์ ดูดนี่มันหลายครับผมก็เลยเฮ็ดเบ็ดลักเอาครับ อ่าพี่น้องขอเก็บก่อนครับผมมันหมานครับแต้มสองครับ
ไป
สองแต้มเข้ามานะครับ อ้าวพี่น้องแต้มสามครับผมนี่ครับ มันหมานครับผมแต้มสาม อ้าวแต้มสี่ครับพี่น้อง ครับยืนทานะครับนะครับ สี่แต้มนะครับพี่น้องขอปลดกันครับผม มันหมานครับมันหมานทาแล้วครับพี่น้อง
หาเต็มทาน
นี่ครับอู้งามเลยครับพี่น้องนี่ เบ็ดคนเบ็ดคน นี่ครับ แต้มที่ห้าครับผมพี่น้องมึงเอาครับ พี่ครับ แต้มที่ห้าโตงามเลยครับตานี่ครับผม ขอปลดกันครับพี่น้อง มันมานครับผมมันมานครับพี่น้องแต้มหกครับ นี่ครับนั่งถาเลยครับ นี่ครับพี่น้องเมื่อคืนก็ได้อยู่นี่นะครับตัวหนึ่งครับ แต้มหกครับผม ถือบ่อหลังทางหน้า อ่ะครับพี่น้องขอเก็บแต้มมั้งครับผมแต้มหกครับพี่น้อง ลุ้นๆด้วยกันตอนเช้านี้ครับ โอ้เบ็ดคือเสียพี่น้อง เบ็ดดมเบ็ดเสีย ห่วย มีคนเที่ยวบ่ครับพี่น้อง อุ้ยเบ็ดคนพี่น้อง น้องร้อยครับ นี่พี่น้องพี่น้องเบ็ดคนครับผม ขอเบิ่งคนนะครับเด้อพี่น้องเด้อ เบ็ดคนเบ็ดคน เบ็ดคนครับพี่น้อง เบ็ดคนนะครับแบบนี้ครับพี่น้องนี่ ขอเบิ่งก่อนครับ นะครับพี่น้อง <laughs> นึกว่าสิบ่อยู่ครับนี่ครับพี่น้องโตหลากเบ็ดมากครับ นี่ครับพี่น้อง เบ็ดคนครับเบ็ดคน แต้มที่เจ็ดครับ นี่พี่น้องนี่งามเลยครับผม โอ้พี่น้องแต้มที่แปดครับ นี่ครับพี่น้องนั่นครับ แปดแต้มนะครับพี่น้องเสานี่เดี๋ยวความปลดดูครับ นี่ครับพุ่นครับคนอยู่พุ่นครับเต็นมาหอดพี่ พอดีเห็นยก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 พอดีครับพี่น้องนี่ครับ หาครับมันหมานครับพี่น้องแปดแต้มนะครับ บรรยากาศรอบเสาเฮาครับ นี่ก็ สี่โมงหนึงนะครับพี่น้อง ไปครับ เต่าเฮาก็ได้พ่อปนครับพ่อปน พ่อปนพ่อออมพ่อพัดนะครับกบกับปลา ปลาคอตัวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ หาอยู่หากินครับผม ปลาคอตัวหนึ่งกบแปดโตครับเมื่อคืนได้กบสามโต มีหมองหมานหมองบอคือกันนะพี่น้องการหาอยู่หากินครับ ครับผมเขาดอ ขอเบิดนะครับ นี่ครับผม ไปไข่มุกเข้าขึ้นบ้านเข้าปะ ไปครับพี่น้องมันหมานครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับเด้อ ขอบคุณในหลายครับผม ไปมักสไตล์การหาอยู่หากินครับ ผมก็สิ ทำคลิปดีๆมาฝากพี่ฝากน้องแบบนี้ตลอดไปครับผม สำหรับคลิปนี้รุ่งอุบลขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณทุกกำลังใจครับผม ครับ เสียงนกบินออกจากห้างจากคอดนะได้พี่น้อง เสามากครับผม ครับผม กันครับ